ขณะนี้เป็นเวลา 6:05 น.ค่ะ สายฝนกำลังเริ่มโปรยปลาย เป็นเช้าวันที่ 11 มกราคมค่ะ เริ่มลงหนาเม็ดขึ้นค่ะ อาจจะมืดไปสักหน่อยจะมองไม่ค่อยเห็นสายฝน ฝนเริ่มลงหนาเม็ดขึ้นนะคะ บริเวณวัดธรรมมงคล สุขุมวิท 101/1 ได้ยินสายฝนไหมคะ ตอนนี้ฝนตกหนาเม็ดขึ้นทุกทีค่ะ
ฝากไปแล้วเนี่ยหน้าที่ต่างๆก็จะตกอยู่กับพระเณรที่จะต้องมาคอยเก็บกวาด นะดูแลทำความสะอาดกันเพราะฉะนั้นเรามีส่วนช่วยได้ก็ช่วยกันนะครับน้ำมนต์ให้กับพวกเราเพื่อความเป็นสิริมงคลไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ขอได้โปรดระมัดระวังทรัพย์สินสิ่งของมี
ขณะนี้เป็นเวลา 6:45 น.เป็นสภาพบรรยากาศท้องฟ้า ตอนนี้ขณะนี้ฝนได้หยุดตกแล้วค่ะ สภาพท้องฟ้ายังมีเมฆเยอะ เมฆฝน ฝนตกใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ